งามเพราะว่าคันนี้จะเป็นขีบแดงเกือบทั้งคันนะครับก็จัดล้อเป็น Oasis Marvel ขีบแดงรถหล่อมากๆอีกคันนึงครับสำหรับ XLT นะครับตกแต่งเป็นชุดเหล็กรอบคันเลยยกขึ้น 2 นิ้วล้อขอบ 20 จะสวยขนาดไหนจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับฟอร์ดเอโตะสายลุยนะครับโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าพามาชมรถหล่อมากๆอีกคันนึงครับสำหรับ XLT นะครับตกแต่งเป็นชุดเหล็กรอบคันเลยยกขึ้น 2 นิ้วล้อขอบ 20 จะสวยขนาดไหนจะเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ด้านหลังผมนะครับจะเป็นตัวรถนะครับรุ่น XLT นะครับคันนี้บอกเลยว่าตกแต่งสวยงามมากๆไปชมที่รายการกันเลยนะครับเราไม่รอแล้ว ลุยกันเลยนะครับไปอันดับแรกเลยที่เห็นกันชนหน้านะครับเป็นของ Hamer นะครับคันนี้นะครับตกแต่งไปนะครับครบอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น กันแข้งด้านล่างนะครับหูลากนะครับกันชนหน้า Hamer ดีไซน์นะครับอันนี้พูดกันทุกคลิปอยู่แล้วนะครับโอเค เอาแบบว่าเป็นคือกันชน Hamer แล้วกันใส่แล้วดูหล่อดูดุดันดูเท่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับกันชนได้นะครับ ตัวที่2นะครับกระจังหน้า FORD นะครับเป็นสีแดงตัดดำนะครับใส่แล้วประโยชน์ของเขาสวยงามนั่นเองนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับมีหลายสีหลายแบบมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ3ดวงด้านหน้านะครับครอบไฟหน้านะครับที่เราใส่ให้สองข้างแบบนี้นะครับทำให้มันดู match กับตัวรถนะครับแล้วให้มันดวงตามีความคมเข้มมากยิ่งขึ้นแถมยังไม่พอสกู๊ปทรงฟิตนะครับอันนี้ไม่มีอะไรจริงๆหล่ออย่างเดียวใส่แล้วทำให้หล่อนะครับมาพร้อมกับม้ากระโดดสีแดงแบบนี้แล้วก็ขีบแดงนะครับที่เราใส่ให้มันดูโดดเด่นนะครับเพราะว่ารถเป็นสีดำทำออกมาแล้วนะครับดูโดดเด่นมากๆนะครับต่อมานะครับคิ้วล้อนะครับเลือกใช้นะครับเป็นคิ้วล้อ6นิ้วหมุนเงินนะครับหล่อมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับคิ้วล้อเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับแต่คันนี้เลือกใช้เป็น6นิ้วหมุนเงินนะครับทำให้มันดูมี detail ต่างๆให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นล้อเลือกใช้เป็นมาเวลนะครับ ขอบ20นะครับดำตัดแดงแบบนี้เลยนะครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมองเข้ามาเนี่ยดูมีความสวยงามเพราะว่าคันนี้จะเป็นขีบแดงเกือบทั้งคันนะครับก็จัดล้อเป็น Oasis Marvel ขีบแดงออฟศูนย์ยางจะเป็น33นะครับ 12.5 R20 ดอก MT นะครับตัวนี้ได้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเพราะว่าสายลุยไม่ควรพลาดต้องเป็นดอกนี้เท่านั้นที่เห็นแดงๆข้างในไม่ใช่อะไรนะครับก็คือปีกนกที่เราเปลี่ยนเพื่อปรับองศาของมุมล้อเพราะว่ารถคันนี้มีการยกตัวรถให้เพิ่มขึ้น2นิ้วนะครับก็คือเราจะได้ปรับองศาของตรงล้อไม่ให้รถกินยางนั่นเองนะครับโช้คยังใช้ของเดิมได้เพราะว่าโช้คที่เราได้มาเนี่ยครับมีความ สมรรถนะใช้งานได้อยู่แล้วนะครับมาดูด้านข้างกันนะครับบันไดข้างนะครับเป็นตัว Hamer นะครับมีการลื่นเอกลักษณ์ดีไซน์แข็งแรงสวยงามเช่นเดิมพูดเหมือนเดิมทุกคลิปนะครับลายนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เสือดำครับเสือเทา <laughs> เสือเทาตาแดงนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกก็อย่างที่บอกว่าเลือกลายได้เลยนะครับตัดให้ได้แบบได้ทุกแบบนะครับ เบารองมือเปิด ราวหลังคาจัดไปแถมไปนะครับมาชมโลบาหลังนะครับก็เป็น Hamer เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นรุ่นตะแกรงนะครับแล้วก็ <laughs> ในส่วนของตัวไฟถอยนะครับ จะมีถึง 12 ดวงนะครับ ถอยทีเนี่ยสว่างมากนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ มาพร้อมไฟเบรกด้านบนนะครับ ดวงที่ 3 นะครับ สีขาวๆเลยแต่เวลาเราเบรกจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จุดยึดสปอตไลท์4ดวงด้านบนเลย บอกว่าสายลุยเอาไปใส่เพิ่มได้เลยนะครับถัดมานะครับที่เห็นนะครับ อีกตัวนึงนะครับก็คือล้อก็เซตเดียวกันกับตัวด้านหน้าเลย แล้วก็คิ้วล้อเซตเดียวกันนะครับกันชนหลังคันนี้ครับก็ยังเลือกใช้เป็นของ Hamer นะครับรุ่นโนวานะครับตัวท็อปสุดเช่นกัน ก็ ตัวใส่บอลลากปากนกแก้ว ใส่สวิตช์ไฟนะครับ แป้นเหยียบนะครับ ก็จุดยึดต่างๆ เซ็นเซอร์ไฟถอยเนี่ยครับเก็บอย่างดีนะครับ เก็บไว้ด้านในนะครับ ก็ชนอะไรก็ไม่แตกนะครับ จุดใส่เซ็นเซอร์ นะครับที่มีมาให้นะครับ ก็ครบเลยนะครับ ยังไม่พอ ฝาครอบท้ายก็ FORD นะครับเป็นแดงตัดดำแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ มองเข้ามานี่โดดเด่นคันนี้เน้นย้ำเลยว่าเป็นคลิปแดงทั้งคันนะครับแผ่นอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะครับ ใส่แล้วหล่อมากๆนะครับ มองจากด้านหลังนะครับ ยังไม่พอนะครับครอบไฟท้ายนะครับ เพิ่มเส้นสายให้กับตัวไฟท้ายนะครับ ให้มันมีมิติในการมองเข้ามาอ๋อแบ่งแยกเลยนะครับ เป็นขาวเป็นดำนะครับ ไฟถอยไฟเบรกนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงามมากเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคารถ 944,000 บาท XLT นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆนะครับ ก็ยังไงลูกค้าที่เข้ามาชมนะครับ ก็นี่เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆนะครับ เป็นรุ่น XLT ที่ตกแต่ง ผมบอกเลยว่ารถทุกยี่ห้อทุกรุ่นสามารถแต่งได้แบบนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น XL Plus XLT Wildtrak Raptor แล้วก็ Everest สามารถแต่งให้มันเป็นชุดเหล็กแบบนี้ได้หมดนะครับ ก็ยังไงลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ อยากจะดูคลิปไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าสนใจแบบคันนี้ก็ inbox มาหาฟอร์ดเอโตสายลุยได้เลยนะครับ ยังไงฝากช่องติดตามไว้อีกอย่างนึงครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสนใจที่จะโทรมานะครับ โทรมาเลยนะครับ089นะครับ780 5475เน้นย้ำอีกทีนะครับฟอร์ดสายลุยนะครับเอ็ดฟอร์ดเอโตสายลุยนะครับ089นะครับ780 5475นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ